สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนธาตุลมทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็ทายดวงในเดือนกันยายนนะคะ มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยทุกๆคนนะคะสำหรับเดือนนี้ ราศีมิถุนนี้ก็เป็นชาวธาตุลมสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปคนคู่นะคะ เรามาเปิดไพ่ทาโร่กันนะคะสำหรับตัวตนในเดือนนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ กับไพ่ Devil ก็เป็นลักษณะของคนที่คิดจะทำอะไร ใหม่ๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็ เหรียญนี่ก็คือเงินทองอ่ะ ความมั่งคั่งแล้วก็ เป็นห้าเหรียญก็อาจจะแบบว่าเออไม่ค่อยไม่ค่อยพอในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะขัดสนประมาณว่าจะหาเงินเพิ่มเติมอะไรพวกนั้นนะ แต่ก็ดีอย่างนึงก็คือว่ามันเป็นมันจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเราเนาะ มันก็มีมี partner ด้วยเนาะเลขใบเป็นไพ่ Devil ก็คือค่อนข้างจะเป็นคนใจร้อนนะคะ แต่ก็ ลักษณะดีของไพ่ Devil หรือราหูนี่อยู่ในตำแหน่งของเราเองก็คือค่อนข้างจะเป็นคนที่ซิกแซกเก่งฉลาดนะคะ ฉลาดทันคนมีเทคนิค เพียงแต่ว่าอาจจะมีภาระในช่วงนี้เยอะหน่อย แล้วก็เป็นอาจ จะมีเรื่องให้เราคล้ายๆกับ เครียดแล้วก็หัวร้อนนิดนึงนะคะ มีไพ่ Strength เข้ามาด้วยก็เป็นลักษณะของความมั่นใจในตัวเองที่จะทำอะไรนะคะ เดือนนี้มีธุรกิจมีพยายามคล้ายๆกับว่าพยายามที่จะหาทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อมัน อาจจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าการเริ่มลงทุนเริ่มมองหาลู่ทางอะไรอย่างนั้น บางคนก็เปลี่ยนงานใหม่นะคะ สิ่งที่เราลงทุนทำไปนะก็จะค่อยๆเอ่อผลิดอกออกผลมาให้เรานะคะ รวมถึงช่องทาง ทางการอาชีพใหม่ๆจะเข้ามาด้วยมีไพ่เลเวอร์เราอาจจะเข้าสู่สังคมใหม่ๆ หรือเข้าเข้าสู่อาชีพใหม่ๆนะคะ ก็ต้องเป็นการปรับตัวแล้วก็ระวังตัวนิดนึงนะคะ สำหรับไพ่เลเวอร์นะคะ ไพ่เลเวอร์นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกงานต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะ ได้ไปต่างประเทศด้วย เป็นไพ่เอ่อเลเวอร์กับหัวงานต่างประเทศพวกงานโซเชียลนะคะ บางคนก็อาจจะ ยุ่งมากจนขี้เกียจจะพูดกับคนน่ะ แต่ว่าเอ่อตัวนี้มันก็อาจจะต้องไปเจอสังคมอะไรใหม่ๆเยอะนะ มีเอ่อก็ก็ระวังเกี่ยวกับการสื่อสารนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีการสื่อสารเยอะมากเป็นพิเศษ ไพ่ใบสุดท้ายที่จะได้เป็นเอ่อ Tower กลับหัวนะคะ ตัว Tower หอคอยนะ บางคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่บางทีเขาหมายถึง กลับหัวก็หมายถึงว่าการเปลี่ยนอาชีพใหม่ๆ การออกจากงานหรือว่าการย้ายที่อยู่อาศัย บางคนก็คือการจบการศึกษานะคะ เอ่อข้างๆจะเป็น The Moon ความวิตกกังวลก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นโดยกระทันหันที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางคนก็อาจจะขายบ้านได้ด้วยนะ มีไพ่ Wheel of Fortune อยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะคะ อาจจะคนที่ ต้องการที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับ ขายบ้าน ก็ก็ถือว่าจะโชคดีนะคะ ก็จะขายบ้านได้ประมาณนั้น มีไพ่ที่เหมือนกันเนาะ สองใบก็คือไพ่ High Priestess นะคะเป็นราชินีพระจันทร์ความอ่อนไหวอ่อนโยนอะไรประมาณนั้นความขี้สงสารนะคะ เอ่อแล้วก็มีคล้ายๆมีไพ่ Universe เข้ามาเทวดาคุ้มครองนะคะ ทำอะไรก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยคุ้มครองดูแล ตำแหน่งของปัญหานี่เราได้เป็นไพ่ Universe นะคะก็ถือว่าโชคดีได้ไพ่ดีเข้ามานะคะมีอะไรทำอะไรเข้าไปก็จะมี อะไรเข้ามา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสิ่งที่มองไม่เห็นหรือไม่ก็เป็นเทวดาประจำตัวของเราที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะ Universe แต่ High Priestess นี่ก็เป็นราชินีพระจันทร์นะก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางด้านความรักนะ มีความรักนะบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านความรัก มีรัก เอ่อรักสามเศร้าหรือว่าว่ามีคนมาชอบเยอะนะคนมีเสน่ห์ประมาณนั้นมีสองใบแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านให้โชคเกี่ยวกับทางด้านพวกหมอโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เขาเขาจะหมายถึงพวก เกี่ยวกับสุขภาพอะไรพวกนี้นะคนที่ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพอะไรพวกนี้ก็จะให้ผลดีนะคะ แล้วก็ เดือนนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้ที่ที่จะได้เข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ แต่ทางด้าน บางคนอาจจะดูยุ่งๆอะเนอะต้องทำอะไร คล้ายๆกับว่ามันมีเอ่อสอง สองคาถาเข้ามานะก็อาจจะคิดจะทำอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็อาจจะ ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ยังวุ่นวายนะคะเอ่อเดือนนี้ก็จะได้เป็นไพ่ Temperance นะคะนอกจากหมายถึงการเดินทางก็หมายถึง Life Balance นะการจัดสรรสิ่งที่เราต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะ ก็จะ ยุ่งยุ่งนิดๆนะคะมีไพ่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไพ่ Judgment นะคะก็ถือว่าเป็นก็จะได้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 ข่าวใหม่ๆหรือว่าได้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะคล้ายๆวิบากดีกำลังส่งผลนะยุ่งยังไงส่วนที่เป็นสิ่งที่ดีที่เราเคยทำไปเนี่ยมันจะส่งผลมันก็จะทำให้เราโชคลาภ ได้ถ้าจะได้โชคลาภก็คือได้เป็นทวีคูณถ้าจะได้ความรักก็จะได้ เอ่อเจอคนที่ดีคนที่ถูกใจคนที่นำสิ่งที่ดีๆมาให้เรานะคะบางทีก็อาจจะได้แบบสมหวังกันนะคะ มีไพ่ Empress เข้ามานะคะ Empress ก็หมายถึงว่าเอ่อคนที่จะมาคอยช่วยเหลือเรานะคะอาจจะเป็นคนรักของเราด้วยก็ได้นะคะ ตำแหน่งโชคลาภได้ไพ่ Wheel of Fortune ก็ถือว่าเดือนนี้ที่เล่าให้ฟังว่าจะมีโชคลาภอ่ะ Wheel of Fortune นี้เขาจะได้โชคลาภเกี่ยวกับพวกพวกมรดกพวกที่ดินเงี้ยการเดินทางนะคะ แล้วก็อืมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ รถรถก็ได้นะแล้วก็พวกเสี่ยงโชคอ่ะพวกเสี่ยงโชคต่างๆก็จะจะได้โชคด้วยนะทางด้านเสี่ยงโชค ในตำแหน่งของ การเดินทางก็จะได้เป็น Temperance นะคะที่เราฟังบางคนก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเกี่ยวกับการศึกษาอะไรก็ได้นะคะ ให้ระวังอารมณ์นิดนึงเท่านั้นนะคะเพราะว่ามีไพ่สเตเข้ามาความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะความเป็นคนเก่งคนแกร่งนะคะ อยู่ใกล้ๆมันมีราหูเข้ามาก็อาจจะแบบเอออาจจะเราอาจจะคิดถึง อ่าคิดแต่ถึงความคิดของเราอย่างเดียวไงความคิดอาจจะไม่ตรงกันมีข้อโต้แย้งนะคะ มีไพ่ Justice นะคะการเรียนรู้วัฒนเอ่อนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเข้ามา Justice นี่ก็หมายถึงว่าบางคนแบบทำอะไรไปก็รู้สึกว่าเอออาจจะ อืมได้สิ่งที่ได้รับอาจอาจจะไม่ค่อยแบบคุ้มค่าสิ่งที่เราลงทุนไปนะ Justice นี่ก็หมายถึงความยุติธรรม แล้วก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับพวกธุรกรรมกฎหมายบัญชีต่างๆนะคะที่เราจะเข้าไปพัวพัน ไพ่ The Star นะคะการ ความสวยความงามต่างๆนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ยุ่งเหยิงไงนะรู้สึกว่าจิตใจก็จะสงบมีไพ่ The Star เข้ามาหมายถึงการ การวางใจได้อย่างสงบนะคะไม่ถึงวุ่นวายไงก็สามารถเอ่อเอาอยู่ มีสตินะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆอาจจะตกแต่งบ้านรถหรือว่าเสริมสวยความงามให้กับตัวเองนะคะ มีโชคลาภนะเดือนนี้ถือว่ามีโชคลาภมีไพ่ Wheel of Fortune เปิดไพ่ Oracle สักใบดีกว่าเนอะไพ่ Oracle ได้ไพ่ Exchanging Gift นะคะก็คือการแลกเปลี่ยนนะคะ คือหมายถึงว่า คือไพ่ Oracle ใบนี้ก็หมายถึงว่าเออคล้ายๆกับว่าจะมีโอกาสที่กำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็บางทีก็เป็นเกี่ยวกับเอ่อ ความสำเร็จทางด้านอื่นๆนะคะ คล้ายๆกับว่าเหมือนกับว่าเราเราก็ต้องแบ่งปันไปด้วยนะเราได้อะไรมาเราก็ต้องคล้ายๆว่ามีการแลกเปลี่ยน การให้แล้วก็การรับนะคะถ้าเกิดว่าเราคิดแต่จะเอาของเราอย่างเดียวนะรวมถึงไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าเกี่ยวกับความรักด้วยอ่ะมันก็ไม่ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ไปแล้วเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับมาหรือบางทีพอเราได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วเราก็ควรจะโดเนทออกไปคือให้กลับคืนไปหรือว่าทำบุญสุนทานไปด้วยนะคะ เป็นการแบบว่าบริจาคอะไรก็ได้นะคะมันก็จะทำให้แบบว่าชีวิตเราแบบจังหวะนี้มันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นจังหวะชีวิตชีวิตหนึ่งนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องความรักนะเดือนนี้ก็มีเรื่องความรักเยอะพอสมควรแล้วก็โชคลาภนะคะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะไพ่ Oracle ก็ก็ให้สิ่งที่ดีๆมาแล้วเนาะ มีมีของขวัญที่จะมาแลกเปลี่ยนกันด้วยเนาะจะได้อะไรก็ว่ากันไป โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะคะสำหรับความสุขที่จะได้เข้ามานะคะ โอกาสต่างๆนะคะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ